เริ่มต้นเลย
เริ่มจาก
สวัสดีครับพีพีรวิทย์นะครับรับบทเป็นโฮปครับผม
ครับสวัสดีครับก้องภาคินครับรับบทเป็นท็อปครับผม
ครับสวัสดีครับน้องวิกเตอร์ครับรับบทเป็นคาร์บอนครับ
สวัสดีครับบีมศรัณยูนะครับรับบทเป็นบอสครับ
สวัสดีค่ะอาหนุ่ยนะคะ รับบทเป็นแม่ของแจ็คค่ะอุ้ยขอโทษอาม่าของแจ็ค
สวัสดีค่ะโซโซ่ค่ะรับบทเป็นโรเซ่ค่ะ
สวัสดีค่ะตุ๊กชนกวนันท์รับบทเป็นพี่นาง
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ความเข้มข้นเราจะไปแบบแทรกซึมอยู่ใน part ไหนของเขาบ้างคะ
เริ่ม
พี่บีมเล่นวายกับเขาหรือเปล่า
บีมนะบอกว่าเรื่องนี้ว่าเล่นเป็นแบบบอสครับชื่อบอสและที่ยังเป็นมาเฟียบอสอีกต่างหากแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องแบบ มีเหตุผลของมันว่าเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าเข้มข้นอยู่แล้วในเรื่องของบทบาทแล้วก็แต่ละคนก็มีทั้งบู๊ด้วย ห้ำหั่นทางอารมณ์ด้วยหรือว่าลองใจกันด้วยมันมีหลายอารมณ์
หนุ่มๆเซตนี้ล่ะคะฝั่งนี้
ครับ
จะร่วม part อะไรบ้าง
อะไรนะ
เราจะอยู่ใน part ไหน
อ๋อ ของผมเป็นทีมเดียวกับบอสเหมือนกันทีมเดียวกับพี่บีมเลยครับผมก็นั่นแหละครับร่วมต่อสู้กันมาก็มันมีเนื้อเรื่องของมันเหมือนกันว่าเหตุผลของตัวละครของผมอย่างเงี้ยว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้หรือว่ามารู้จักกับบอสได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องอยากให้ติดตามชมในเรื่องว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเกี่ยวข้องกันยังไง
ครับอย่างของผมก็ เป็นรับบทเป็นน้องชายของพี่วอนะครับเป็นน้องของตัวละครโจ๊กครับผม ครับก็คือก็จะอยู่แต่กับครอบครัวมากกว่า ครับผม
ของผม เหมือนเดิมครับคาร์บอนฮะเรามาเป็นตัวสร้างความร้าวฉานให้กับคู่นี้เขาอีกแล้ว
คือตัวร้ายนั่นเอง
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ <laughs> เพราะถ้านั่นร้ายนี่บอสนี่สุดๆเลยนะฮะเรียกว่าเป็นคู่ปรับของ หยินในเรื่องครับผมที่แบบว่าเราจะเป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็จะเป็นซีนที่ แอคชั่นโหดๆเลยแหละครับที่จะเข้ากับหยินแล้วก็วอด้วยครับเยอะๆเลยครับ
ค่ะโซนนู้นล่ะคะพี่ตุ๊กก็คือว่า
เป็น เจ้าแม่ จริงๆแล้วเป็นเจ้าของโรงเจนะคะแล้วก็มีความเหมือน มีความเกี่ยวข้องเนาะกับตัวละครแล้วก็อาจจะมีผลทำให้การผลิตของเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องก็สนุกมากอะมันเกือบจะแฟนตาซีอยู่เลยนะพี่บีมเรียกว่าแฟนตาซีก็ได้นะสนุกแล้วก็แบบทุกคนแบบจะต้องได้รับบทที่ อย่างที่ไม่เคยเล่นกันเนาะเด็กๆอ่ะ
ครับ
โซ่ล่ะคะก็
ของโซ่เล่นเป็นโรเซ่ใช่ไหมคะโซ่ก็โรเซ่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนสาย support คอยอยู่กับแจ็คตลอดเวลา คอย support แล้วก็เป็น ลูกคุณหนูหลานคุณนายท่านหนึ่งในเรื่อง
คุณนาย
เรื่องคนสวย
อาม่าน่าจะเป็นคนฮิวใจเขามากที่สุดแล้วมั้งคะเพราะว่าแต่ละคนดู
โห
อาม่าของแจ็คเป็นคนใจดีแล้วก็มีวิทยายุทธค่ะเรื่องนี้
กดดัน
เป็นนางพญาผมขาว
อืม แล้วเราต้องสู้กันด้วยเราต้องสู้กันด้วย
ค่ะ มีบทบู๊ด้วยนะคะคอยติดตามค่ะแล้วค่ะเอาอาม่า
แต่อาม่าไหวเนาะคะบู
ไหวไหวไหวอาม่าแข็งแรง
ไหวไหวไหว
โชว์ไหมคะโชว์นิดนึงไหมคะ
อะไร
ท่านี้วันนั้นที่ถ่ายไปท่านี้
อ๋อ โอเค โอ้มีการโยนเขียงด้วยนะ บู
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไม่กระจุยนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้บูเยอะเหมือนกัน
บูค่ะบู
บูเยอะครับ
โซ่ก็บูเหรอ
โซไม่ได้บูค่ะ
ลูกคุณหนูบูไม่ได้
ก็เตรียมตัวไงคะในการบูอะไรเงี้ย
จริงๆก็มีไปก่อนเปิดกล้องก่อนถ่ายทำนะครับผมก็ได้ไปเรียนเทควันโดครับกับอาจารย์ที่เขาเป็นอาจารย์ที่สอนนักกีฬาจริงจังเลยแล้วก็ไปเรียนพร้อมกับหยินแล้วก็วอเนี่ยแหละครับเพื่อที่ตอนถ่ายทำเราจะได้ ปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็อย่างที่ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า ซีรีส์ที่มันเกี่ยวกับฉากแอคชั่นนะครับมันใช้เวลาถ่ายค่อนข้างนานพอเราได้ซ้อมก่อนเนี่ยมันเลยทำให้ วันถ่ายทำมันก็ไปได้ด้วยความรวดเร็วครับไม่ได้ช้าอย่างที่คิดครับผม
ค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนนะเป็นตัวแทนฝากหน่อยค่ะแบบว่าติดตามเร็วๆนี้
น้อง
กันยายน
เร็วๆนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนะครับ Jack and Joker ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีต้องบอกเข้มข้นแน่นอนนะฮะนำแสดงหยิ่นวอร์และพวกเราเนี่ยก็เรียกว่าเต็มที่นะฮะก็อยากให้ทุกคนรับชมแล้วก็สนับสนุนค่ายนี้และก็เรื่องนี้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ